ดวงชะตาเอาแน่เอานอนไม่ได้ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน คนลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจร้องสนั่นลั่นบ้านพ่อตกใจเกิดอะไรขึ้นลูกก็เกิดอะไรขึ้นนะตกใจหนักมากระวังในปี 2567 ดวงชะตากำลังพลิกผันเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ระวังภาวะจิตใจของพ่อให้ดี ท่านจะรวยแบบไม่รู้ตัวอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาเจริญร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินทองไหลมาเทมาเข้ามาอย่างแรงเข้ามาอย่างจัง เทพเทวดาปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านเก็บเงินอยู่ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาช่วงนี้นะครับจะหนุนนำเป็นพิเศษ จะทำอะไรจะราบรื่นประสบสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีนะครับสิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้สมหวังดังใจหมายแน่นอน เจริญรุ่งเรืองการงานการเงินมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะต้องไปเสนอให้ใครฟังนะครับทำด้วยตัวท่านนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะประสบสำเร็จนะครับเหรียญทองจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะนะครับซื้ออะไรบางอย่างที่มีคุณค่าเพื่อจะมาประดับบารมีเพราะบุญบารมีของท่านกำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านประสบสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะมีใครบางคนเข้ามาแนะนำตัวให้เขารู้จัก นะครับท่านควรที่จะต้องเปิดรับกับปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักเปิดรับ นะครับเปิดรับสิ่งดีๆสิ่งไม่ดีอย่ารับนะครับความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านบารมีปู่ท้าวเวสจะปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาในช่วงนี้นะครับผมอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเข้ามาตักเตือนในโชคชะตาอย่างเช่นนะครับดวงชะตามันฟุ้งเฟ้อเกินไปมันยินดียินร้ายเกินไปเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านอาจจะมีเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฝันบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านยินดีปรีดาสุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จจะบังเกิด นะครับการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนะครับผมอุปสรรคจะเข้ามาเพียงเล็กน้อยแค่เล็กน้อยจริงๆนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่ง นะครับดวงดาวแห่งความประสบความสำเร็จกำลังจะเข้ามาแล้วเทพคุ้มดวงนะครับผมอย่าทำผิดศีลเป็นใช้ได้ ชะตาร่ำรวยเป็นเศรษฐีตกตำแหน่งชะตาที่ดี เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะทำอะไรก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านเร็วๆนี้ โชคชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เจ็ดดาบบ่งบอกถึงการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบแต่ท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ขอทำนายว่าชะตาของท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านรวยแบบไม่ทันตั้งตัว จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จสมบัติอาจจะฝังไว้หลังบ้านไปขุดขึ้นมาใช้ สมบัติอาจจะอยู่ภายในใจของเก่าตามติดหนุนนำดวงชะตาองค์เทพต่างๆจะหนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ควรที่จะต้องระแวดระวังในเมื่ออาถรรพ์แรงนะครับผมอาถรรพ์ดีอาถรรพ์ร้ายท่านควรเลือกให้ถูกทางถ้าเลือกอาถรรพ์ร้ายดวงชะตาของท่านอาจจะย่ำแย่ในบั้นปลายนะครับแรกๆอาจจะมีความสุขได้เปรียบคนอื่นนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อาถรรพ์ดีเกิดขึ้นในโชคชะตาจะเริ่มสุขสมสมหวังดังใจหมายเป็นเศรษฐีเงินล้านเริ่มตั้งแต่นี้จนถึงบั้นปลายชีวิต เพราะว่าทางด้านบวกบ่งบอกได้เลยว่าจะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งมีการโยกย้ายการเดินทางไปต่างประเทศความสุขสมสมหวังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะราบรื่นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดจะเจออะไรบางอย่างที่เข้ามาหนุนนำดวงชะตาของท่านไม่ว่าจะเป็นคู่ครองนะครับการเจรจาต่อรองหรือเพื่อนหุ้นส่วน บุคคลคนนั้นจะพูดคุยกับท่านเป็นปี่เป็นขลุ่ยเจรจาต่อรองทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาชีวิตตกตำแหน่งราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมความดีงามของท่านที่ท่านเคยสั่งสมไว้ในอดีตชาติจะกลับมาส่งผลหนุนนำแต่ใครบางคนนะครับจะมาแก้ไขในโชคชะตาของท่านให้ เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งนะครับ ดูถูกเหยียดหยามของใครบางคนเพราะว่ามันมีในช่วงชะตามันมีภาวะจิตใจบางครั้งบางคราวมันรู้สึกว่า คนคนนี้เราไม่ชอบคนคนนั้นเราไม่ชอบเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องปล่อยวางมีพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ชะตาตกชิงไหวชิงพริบ เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว ทำอะไร ต้องระแวดระวัง แต่ด้วยบุญกุศลวาสนา ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง จะร้ายจะกลับกลายเป็นดี สิ่งต่างๆสะท้อนกลับไปใครเล่นร้ายก็สะท้อนกลับ เรื่องราวร้ายๆเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวต่างๆได้มาลายหายไปสิ้น ดวงชะตาท่านกำลังจะเปิดเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตาท่านกำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี เรื่องแพ้ชนะอย่าไปกังวลเพราะท่านจะต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาและท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความขัดแย้งในทุกสิ่งทุกอย่างการแข่งขันจะต้องมีการพิสูจน์ การที่มีข้อผูกมัดในเรื่องเพศ ว่าท่านจะต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ในตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งเหล่านั้นมันจะไม่สามารถขัดขวางท่านได้อีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาและอุปสรรค การแข่งขันมีช่วงเวลาแห่งการแสดงออก ความแข็งแกร่งเกิดขึ้นทางด้านเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรงชัยชนะกำลังจะเข้ามา ท่านจะมีความพยายามสูงเป็นพิเศษในช่วงชะตาช่วงนี้ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับจะเกิดขึ้นแต่ว่าเหนื่อยก็ยอมทน ปัญหาเงินทองกำลังจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่ายอมเหนื่อยนะครับการที่ท่านเหนื่อยไม่ได้แปลว่าเงินท่านจะไม่มี ยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยท่านจะเอาหรือไม่ โชคชะตาเศรษฐีเงินล้านกำลังจะเข้ามา โชคใหญ่เงินทองวาสนาถูกรางวัลที่1ก็เป็นไม่ได้ ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีระวังสิ่งนั้นจะย้อนกลับไป เพราะว่าดวงชะตาท่านกำลังจะแข็งอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านอยู่ ดวงชะตาตกตำแหน่งมั่นคงทางด้านเรื่องจิตใจ อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิด เงินล้านจะหล่นลงมาจากฟ้า ท่านจะร่ำรวยเกิดทันทีทันใดขึ้นมานะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดการแปรผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ ความมั่นคงได้รับความก้าวหน้าเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานเป็นคนที่ชอบฝึกฝนตนเอง เป็นคนที่ได้มีความสามารถเกี่ยวทางด้านเรื่องธุรกิจเพราะฉะนั้น ถ้าท่านรู้สึกว่าตัวเองกำลังติดขัดท่านต้องสังเกตตัวเองนะครับ ว่าติดขัดเกี่ยวกับเรื่องใดไม่ว่าจะเป็นการโดนกลั่นแกล้งในโชคชะตาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งลี้ลับสิ่งมองไม่เห็น นะครับท่านควรที่จะต้องจัดแจงสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานนะครับไปสถานที่แต่พลังบวกพลังลบเราไม่รับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด โชคชะตาขอทำนายได้ว่าท่านจะมีอารมณ์นะครับคล้ายกับอารมณ์เป็นเพศหญิง นะครับต่อให้ท่านเป็นผู้ชายที่มีความเข้มขึงแข็งแกร่งหรือว่าเป็นหญิงที่จะต้องต่อสู้นะครับอารมณ์เพศหญิงอาจจะเกิดขึ้นนะครับก็คือการตัดสินใจอย่างรวดเร็วทันทีทันใด ความสุขความเจริญและท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับโชคลาภเงินทองวาสนาเลขเสี่ยงนำโชคอาจจะนำพาโชคลาภให้แก่ท่าน การสุภาพอ่อนโยนจะหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านอาจจะฟังดูแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า มันเกี่ยวข้องครับถ้าท่านสุภาพนะครับเทวดาก็เมตตาฟ้าดินก็เมตตาถ้าท่านเป็นคนในลักษณะดูถูกเหยียดหยามคนอื่นนะครับไม่สุภาพกับคนอื่นบอกได้เลยว่าฟ้าดินจะเมตตาหรือ นะครับลองดูนะครับมีเงินเยอะแค่ไหนแต่ว่าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงจะเอาเงินไปทำอะไร นะครับจะนอนใช้หรือยังไงนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านคิดอย่าคิดหาทำไม่ใช่เรื่องดีครับ สิ่งต่างๆควรที่จะต้องระแวดระวังปรับปรุงเอาไปแก้ไขนะครับโชคชะตาเงินล้านกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านครับ ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าทำให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ความเร่าร้อนนี้มันจะทำให้เป็นแรงผลักดัน ทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองท่านจะรู้สึกว่าตัวท่านมีพลัง ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังมีการโยกย้ายไปถึงแดนไกล พูดคุยเจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านท่านเชื่อหรือไม่ว่าดวงชะตาของท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง จะไปขอร้องให้ใครช่วยเหลือเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตาชีวิตท่านควรจะต้องยืนหยัดไม่ต้องไปขอยืมเงินใครไม่ต้องไปเจรจาต่อรองใดๆทั้งสิ้นข้าพเจ้ามีสองมือสองเท้าไม่ต่างกับใครเลย อำนาจบารมีวาสนาข้าพเจ้าต้องมีอยู่แล้ว สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาของท่านเหมือนดังติดไฟเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็จะมีแสงสว่างส่องแสงไปแดนไกลเจริญรุ่งเรืองให้เห็นแต่เรื่องราวดีๆนะครับจะมีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนมีแต่มิตรที่ดีนะครับมิตรร้ายจะได้ออกไปคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาจะได้ออกไปคนคิดร้ายพูดจายังไงพูดให้ดีแค่ไหนก็อย่าไปเชื่อเขาแต่ว่าคนคิดดีพูดให้ดียังไงพูดให้ร้ายยังไงเราก็ฟังออกนะครับเจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานั้นเปิดแล้วครับ